ถ้าเล่นกล้ามหลัง1เซต แล้วระหว่างพักก็ไปเล่นท้อง1เซตสลับไปสลับมามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างไหมครับเฮ้ยอันนี้ดีคำถามนี้ดีนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะอันนี้มันเป็นเหมือนเทคนิคแบบ superset อะนะครับมันมีข้อดีอย่างหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีข้อเสียด้วยอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ฟังใครฟังคลิปนี้จบนะอยากจะเอาลองไปทำตามดูก็ได้เลยนะครับไม่ห่วงเลยนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับถ้าสมมตินะเราเล่นเอาแบบตามคำถามนี้เลยนะเล่นหลังเสร็จระหว่างพักเซตเล่นหลังเนี่ยไปเล่นท้องทำได้ไหมทำได้ครับข้อดีมันเลยคืออะไรรู้ไหมครับมันไม่เสียเวลาครับมันไม่เสียเวลาในการพักเซตเนี่ยเราเอาเวลา gap ตรงนั้นนะครับไปเล่นท้องนะครับมันทำได้แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือรู้อะไรรู้ไหมครับมันทำให้ระดับการเต้นของหัวใจครับตลอดต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดความเข้มข้นในการฝึกอะมากยิ่งขึ้นนะครับใช้ไขมันได้ดีขึ้น burn fat ได้มากขึ้นนะครับเวลาเราเล่นแบบเนี้ยนะครับเหมือนอารมณ์ superset อะเล่นท่านี้ต่อแล้วมาต่ออีกท่านึงเลยแบบนี้นะครับมันสามารถทำได้แต่ข้อเสียนะครับมันมีอยู่นะครับมันมีอยู่ก็คือ ในมือใหม่ครับอาจจะทำไม่ได้ครับแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเราแข็งแรงไม่พอเราแค่เล่นหลังแค่เนี้ยเราก็จะตายแล้วเราครับเราจะตุยแล้วอะแบบโอ้โหเหนื่อยแล้วอะพี่เราไม่ให้พักเซตอีกไปเล่นท้องต่ออีกไม่ไหวนะครับมือใหม่อาจจะไม่ไหวอาจจะตุยได้นะครับแต่ทีนี้นะครับ ข้อเสียอันที่2ต่อมาคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาเราเล่นหลังแล้วเราไม่พักเราไปเล่นท้องเลยเนี่ยเขาเรียกว่าความโฟกัสของมัดกล้ามเนื้อนั้นน่ะมันมีไม่เท่ากับแยกเล่นนะครับมันมีไม่เท่ากับแยกเล่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าสมมติเราโฟกัสแต่หลังอย่างเดียวเลยแล้วพอระหว่างพักเสร็จเราก็พักจริงๆเลยแล้วกลับไปเล่นหลังใหม่พอเราหายเหนื่อยแล้วกลับไปเล่นหลังใหม่แบบนี้ครับมันจะดีกว่าความโฟกัสมันได้มากกว่านะครับมากกว่าเราแบบเล่นสลับไปสลับมาเรานึกสภาพนะเล่นหลังก็เหนื่อยแล้วแล้วมาเล่นท้องอีกต่อให้มันเป็นคนละมัดกล้ามเนื้อก็แล้วแต่นะแต่ความเหนื่อยของเรามันมีแน่นอนเพราะว่ามันต่อกันมันติดกันเลยมันไม่ได้มีจังหวะให้ได้พักเลยนะครับอันนี้แหละคือข้อเสียของมันนะครับก็เราก็เขาเรียกว่าลองไปเวทดูแล้วกันลองไปชั่งน้ำหนักดูว่าถ้าวันไหนรีบๆผมก็ยอมรับนะผมเป็นคนหนึ่งอ่ะก็เล่นนะแต่ผมไม่ได้เล่นกับหลังนะผมเล่นกับหน้าแขนหรือไม่ก็หลังแขนนะครับเล่นหน้าแขนเสร็จผมไปต่อท้องเลยเล่นหลังแขนเสร็จผมไปต่อท้องเลยผมจะเลือกมัดกล้ามเนื้อมัดเล็กมาเล่นนะครับเพราะถ้าเกิดเล่นหลังอ่ะไม่ไหวมันเหนื่อยมากเกินไปนะครับแบบนี้เพื่อประหยัดเวลาวันไหนผมรีบๆต้องไปสอนต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไลฟ์มานานมากเกินไปแล้วแบบเฮ้ยเวลามันไม่พอแล้วนะครับหน้าแขนเสร็จแล้วไปท้องเลยนะครับแล้วก็พักหน้าแขนเสร็จแล้วก็มาท้องเลยแล้วก็พักนะครับ4เซตวนไปเลยแบบนี้นะครับมันจะประหยัดเวลามากนะครับอารมณ์เดียวกันกับ เวลาเราทำ HIIT อะ HIIT อะนะครับสมมุติเราต้องเดิน cardio วันหนึ่งอะ50นาทีชั่วโมงนึงแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนั้นเป็น HIIT ได้นะจบเลยนะครับครึ่งชั่วโมงจบนะครับอย่างเงี้ยแหละก็คือ เขาเรียกว่าเทคนิคย่นระยะเวลาแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องลองไปเลือกเอานะว่าเราไหวไหมเราสามารถทำได้ไหมหรือมีความจำเป็นต้องทำจริงๆไหมนะครับอันนี้ก็เป็น คำถามที่ดีคำถามหนึ่งนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะครับ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่ ตอนนี้จะเต็มแล้วนะครับ จะเริ่มปิดรอบแล้วนะครับผมคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ใครสนใจคอร์สนี้นะครับ เป็นคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ 1-1 นะครับ 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเทรนเลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับ กินเท่าไหร่ยังไงบ้าง ผมคำนวณให้ได้หมดนะครับ แก้ปัญหา skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงเพิ่มกล้ามเนื้อไม่ได้อะไรเงี้ยแก้ได้หมดนะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นโปรแกรม cardio นะครับว่าเฮ้ยต้อง cardio วันหนึ่งกี่นาทีโซนหัวใจต้องไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่3นะเป็นโปรแกรม weight training bodyweight นะครับอยู่บ้านต้องทำยังไง อยู่ยิมต้องทำยังไง อยู่คอนโดต้องเล่นยังไง ออกกำลังกายแบบไหน ผมมีคลิปสอนให้ทั้งหมดนะครับ เป็นคอร์สเทรน private 3 เดือน 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ ติดปัญหาอะไรแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับ ผมช่วยแก้ให้ตลอด 3 เดือนแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หน่อยจะถึง100,000 sub แล้วครับ